สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านครับ ครับวันนี้ช่วงบ่ายๆครับสิพา เอฟ ซี ครับไปติดตามตัวเลขแนวทางครับของปู่ห้าเจ็ดแปดครับ อ่าปู่โทรมาด่วนว่าครับ อ่าได้ตัวดังตัวดีครับจากผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้แล้วครับแบบด่วนๆกันเลย นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปด และกะ แนวทางของผู้ใหญ่ใจดีส่งมานะครับเอามาไปติดตามไปเบิงไปลุ้นนำกัน ครับงวดที่แล้วนะครับเลขผู้ใหญ่ใจดีให้มา ล่างวิ่งสามเม็ดเดียวนะครับ เขาคักเขาแน่นะครับ เอฟ ซี สามศูนย์กันตรงๆเลยนะครับงวดที่ผ่านมา แล้วก็เน้นล่างอย่างเดียวพร้อมนะครับ อางวดนี้ครับหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับไปติดตามตัวเลขแนวทางนำกันของปู่ห้าเจ็ดแปด แนวทางของผู้ใหญ่ใจดีส่งมาแบบด่วนๆไปพบไปเจอกันที่วัดปู่ห้าเจ็ดแปด ไปติดตามตัวเลขแนวทางนำกันครับผม
กราบนมัสการครับปู่
เออเออเออ นี่เท่านี้
อ่าค่ะแนวทางตัวเลขเอ้า
โอ้ยไปจอยลุ่ม
<laughs> พัดลมนะคะเนาะ อาจจะทับไปให้เบิ่งนะคะ แนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดปูว่ามีเทอนี่แล้วว่าสัน
อืม
โอ้งวันนี้ล่างให้กลับน้ำบ่ปู
บน ไม่เท่านี้ล่ะล่างก็ได้
ค่ะ มีเท่านี้นะคะเนาะ เอฟซีมักชอบน้ำปูบอนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ ปูบ่เน้นบ่ค่ะนักตัวใดปู
เออเออ
อันนี้เลขคันน้ำมนต์เด้อค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะเนาะเลขคันน้ำมนต์นะคะ อ่าปูส่งไปให้เบิ่งแล้วนะคะ ว่าเลขคันน้ำมนต์ก็มาคือกันนะคะเดี๋ยวจะมาขยายให้เบิ่งนะคะเนาะ อ่ะเห็นกันชัดบ่นะคะสำหรับเลขขันน้ำมนต์นะคะ ปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ
เด่น
อ่ะเดี๋ยวปูเอาตัวเด่นให้นะคะเนาะ เอฟ ซี
คำมันเบิ่นกันระวังตัวนี้ละนี่
เบิ่งตัวเด่นกัน
นี่แหละขีดเส้นให้
ขันเบิ้ลคือเจ็ดเจ็ดเลยเนาะปู
มาตัวนี้ก็เด่นนี่ เด่น
ค่ะ
ตัวนี้ก็ร่อง
เด่นศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะ ปูเด่นให้แล้วนะคะเนาะ แคปหน้าจอไว้นะคะ แนวทางนะคะ ของปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ ฝันไปค่ะปู
บ่ฝัน
บ่ฝันเลยงวดนี้
บ่ฝันมันก็ถือละละเลขนั่น
ถือระบบปู
อืม
สิมีขายบ่ค่ะขันออกจากปูห้าเจ็ดแปดนี่
อยู่สว่างนั่นโทษสร้างจองปั๊มปตทนั่น
ค่ะ
เกียบเบิดเกียบบ่ยั่ง
ปูได้เยอะบ่ค่ะปู
เขาก็หา เขาก็หาอยู่ได้สี่ใบ
ได้สี่ใบ
ศูนย์สี่สองใบสี่ศูนย์สองใบ
อ๋อค่ะ
เขาสั่งจองกันเขาหาคือกันมาตลาดนัด คลองถมวันพุธหมู่บ้านนี่
ค่ะปู
เออวันพุธวันไหนก็ตลาดคลองถมมันท่านี่ก็บ่มีจักใบสี่ศูนย์ศูนย์เออ
ค่ะ บ่มีอีก อ๋อ
แสดงว่าเขากับเบิ่งคือกันซุ่มเขาเบิ่งเบิ่งก็จะไปเอางวดก้อนกับสามศูนย์ศูนย์สามกับศูนย์สองสองศูนย์ลัง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
กับเบิด
งวดนี้เห็นว่าปูได้มาสี่ใบบ่มีแล้ว
ได้เท่านั้นละสี่ใบเท่านั้น
อ๋อค่ะ เน้นแล้วนะคะเนาะคือศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะ
กำลังวันเสาร์มันสิบไปตัวหนึ่ง
ค่ะ
กำลังวันศุกร์ยี่สิบเอ็ดมันไปตัวหนึ่งออกเจ็ดสอง
ค่ะ
บัดนี้กำลังวันเสาร์สิบไปตัวหนึ่ง
หนึ่งกับศูนย์ไปแน่นอนหนึ่งตัว
มันบ่ไปนับกัน ไปได้บนล่าง
อ๋อค่ะ
มันบ่ไปนับกันเรากันเด่นเลยเด่นตัวนี้
ค่ะ อ๋อค่ะปู บนนี้มาเจ็ดอีกนะปู
เจ็ด
ค่ะ
บางหันก็ หกกับหกกับสองหมด
ค่ะ
ให้ไปหกกับสองมันมาสอง
ค่ะปู
บัดนี้เด่นเจ็ดตัวเดียว
ค่ะ
ย่านจะคันว่าเป็นตัวนี้กับมีตัวนี้ท่านล่ะ
เจ็ดเจ็ดเลยแมันว่าปู
เออ เออย่านมันเบิ่น
ค่ะ ปูว่าย่านเบิ่นนะเจ็ดเจ็ดนะคะปูว่าให้ระวังนะคะ สำหรับบนนะคะ ปูว่าปูได้สี่ใบศูนย์สี่นะคะศูนย์สี่ได้สี่ใบนะคะ หาซื้อไซกับบ่มีแล้วนะคะลอตเตอรี่บ่มีแล้วเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะแนวทาง อันนี้ฉบาเขียนใส่นะคะใบสคริปต์ฉบาให้นะคะเนาะ
อืมอืม
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เพราะว่าจะได้เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ จะจังเบิงเหล็กขันน้ำมนต์น้ำปูอีกนะคะ อากาศก็ร้อนนะคะ เอฟ ซี ยุ่งก็หลายหลายค่ะเพราะว่าวัดปูอยู่ในป่านะคะ ยุ่งก็หลาย ปูว่าฟันมาแล้วเน้นนักว่าศูนย์สี่สี่ศูนย์
เออ
นะคะผู้ใดหาซื้อได้ซื้อนะคะแต่ว่าแถวแถวนี้นะคะเนาะแถวทางบ้านนะคะบ่มีแล้วนะคะสำหรับแนวทาง
เล่าคันเราไปรูดมันก็ถือกนั่นแหละเล่ารักแรกสิบตักสิบเนาะ
ค่ะปู
สามงวดแล้วรูดอย่างเดียวว่าพลาดลักสิบอย่างเดียว
ค่ะ เลขเล่าเนาะปูเนาะ
ว่าหันก็บอกรูดสี่ก็ออกสี่หนึ่งแหละสี่กับห้า
ค่ะแม่นอยู่ค่ะปูแนวทางของปูห้าเจ็ดแปดนะคะ เล่าวกับเขาดีนะคะฉบาก็ได้ลงคลิปให้อยู่เนาะสำหรับเล่าวปู
เดี๋ยวบายๆพุ่นละจังสิส่งให้
ค่ะปู
ถ้าได้มากูเพิ่นส่งมาให้
ค่ะ ปูไว้ยังบ่มานะคะเนาะ สำหรับผู้คนส่งให้อ่าเลขเล่าวปูนะคะ สำหรับวิ่งรูดนี่เพิ่นฟันว่าตัวเดียวนะคะตัวเน้นนะคะส่วนมากเขาตัวเน้นเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวฉบาขอเบิง ปูขอเบิงขันน้ำมนต์ไหมนะคะเลขขันน้ำมนต์ เลขขันน้ำมนต์ให้นะคะเนาะ ไว้ เอฟ ซี ยังบ่ได้เบิงคักอ่ะ
แคปหน้าจอเอา
ค่ะปู อ่าเดี๋ยวฉบาขยายให้นะคะ อ่ะ ตัวนี้เป็นเลขสี่หรือเลขหยังล่ะปู
เลขสี่ก็ได้เจ็ดก็ได้หนึ่งก็ได้
อ๋อแต่ว่าเลขศูนย์ก็มีเนาะปูเลขศูนย์
ศูนย์สี่น่ะเลขนะ
ค่ะ ถ้าว่าตรงกันนี่ออกคือเนาะปู
เอองวดก้อนกับศูนย์สามมองกล่องนี่เนาะ
ค่ะงวดงวดที่แล้วกับศูนย์สามนะคะ เอฟ ซี ศูนย์สามนะคะ กับมานะคะค่ะกับมางวดใหม่งวดใหม่ได้ปู งวดที่แล้วนะคะศูนย์สามนะคะ เข่าศูนย์สามนะคะ ค่ะปู เอาเห็นกันชัดแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ งวดใหม่กับงวดเก่างวดนี้มีศูนย์สี่ปูว่าตรงกับเลข อ่าคำนวณนะคะเลขผู้ใหญ่ใจดีของปูนะคะเนาะที่ปูได้มากนะคะ เน้นนักเลยคือศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะนี่เน้นนักเลย นะคะสองคู่นี้นะคะปูว่าบนนี่เจ็ดมากค่ะบ่มาเจ็ดหนึ่งนี่ย่านเป็นเจ็ดเจ็ด อ่า เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งนะคะ
เลขสามตัวเขียนเรา
ค่ะปู
เลขสามตัวเขียนใส่ตั้งนี่สามตัวบนนะ
ค่ะปู
หกเจ็ดศูนย์
หกเจ็ดศูนย์ค่ะ
แล้วก็ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้าค่ะ
เก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้าค่ะ
มีเท่านั้น
มีแค่นี้เนาะปูเนาะ หาปูหายเลขชุดสามตัวนำหาแคปหน้าจอไว้นะคะแนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ วิ่งบนเจ็ดนะคะเนาะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ค่ะตัวเน้นของปูสำหรับบนนะคะ อ่าล่างอ่ะวิ่งไปที่ศูนย์กับสี่นะคะเน้นหนักเลยศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะหาซื้อกัน นะคะบ่ได้แล้วนะคะเขตนี้ก็คือนะคะบ่มีเลยนะคะ สำหรับศูนย์สี่นะคะแม้กระทั่งศูนย์หนึ่งกับบ่มีเด้อค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดที่ว่า อ่ายังหาซื้อได้นะคะหยิบจับได้นะคะเนาะ ฝากไปหาหยิบจับออเดอร์ค่ะฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเนาะ เอาค่ะจังใดนะคะ เพื่อปีปูมีเพิ่มเติมหรือว่าจังใดนะคะค่ะนะคะ จังฉบาจะสิมาติดตามให้เนาะก็รอเลขความฝันนะคะ รอเบิ่งอีกนะคะ แล้วก็อยืศาลปู่ดำว่าเพิ่นสิมาทำพิธีตอนใดนะคะ ปู่งวดนี้อั่นเลขอยู่ศาลปู่ดำเพิ่นมาเฮ็ดไปค่ะ
บ่ทันได้เฮ็ดเทื่อ
โอ้อะยังบ่ทันละเฮ็ดนะคะงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้
นี่สีสุก เขาเจ้าคือสิเบิ่งอยู่ว่าหั่นศูนย์สองกับศูนย์สามล่างเนาะ
ค่ะปู่เบิ่งอยู่ค่ะ อ่าค่ะ เอฟ ซี พิจารณาไว้นะคะเนาะ
มันออกกลับตอนนั้นถือคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะปู่ค่ะคือเก่าค่ะเอาค่ะสุดท้ายนี้ก็กราบขอบคุญขอบคุณปู่เด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนะคะ สาธุค่ะปู่